สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้น้องน็อตพาพี่น้องเข้ามาชมบรรยากาศการเก็บเกี่ยวผลผลิตของชาวเกษตรกรไร่มันหวานญี่ปุ่นครับผม พิกัดแปลงนี้อยู่บ้านบุค่ำครับตำบลเก่าขามอำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีครับผม เป็นแปลงของไอ้บ่าวคัมพี่ครับเกษตรวัยรุ่นยุคใหม่ครับ บ้านสวนสามพอคัมพีโมเดลนี่ครับเจ้าของแปลงสวัสดีครับไอ้ครับ <laughs> เอาติดไม้นะครับนี่
เก่าเนาะได้ล่ะ
ครับ ไร่มันหวานญี่ปุ่นบ่ครับไอ้
แม่นครับผม
ปลูกจักเดือนครับนี่ได้เก็บผลผลิต
ก็ อายุมันจริงๆ3 เดือนครับ
3 เดือน90 วัน
ใช่ครับ
โอ้ก็ปลูกหลายแห้งนะครับไอ้มีตลาดรองรับอยู่บ่ไปส่งไสครับ
แม่นๆ ก็มีครับมีอันนี้ส่งลงใต้ครับ
ครับ
อันนี้ไปสุราษฎร์ ก็หลายหม่องอยู่ครับหลายหม่องอยู่หม่องส่ง
หม่องส่งหลายหม่อง
ครับ
โอ
ก็เป็นนำช่วงนำเด้อครับเด้อ
้ ครับ
ช่วงราคาถูกราคาแพง
พันธุ์หยังครับที่ไอ้ปลูกอยู่นี่ครับ
ตัวนี้เป็นส้มนะครับ
พันธุ์
เป็นมันเทศญี่ปุ่น ส้มโอกินาวะ
ครับ
แต่ว่าเขาก็เอิ้นส้มแครอท
สมแครอท
แม่น
โอ้มัน
จริงๆแล้วมันเป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นครับ
ครับผม
ส้มโอกินาวะกับมาเอิ้นแครอทมันคือมันแครอทโบราณเรานะ
ครับ
ก็เลยเอิ้นส้มแครอทแครอทนำกันไปหมดเลย
โอ้ปลูกหลายแห้งเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
จักไร่ครับนี่
แปลงนี้น่าจะ11 ไร่ครับผม
11 ไร่เลยบ่ครับ
11 ไร่
โอ้ ไอ้ปลูกมาได้จักปีแล้วครับนี่
ห่วยบ่แม่น5 ปีแล้วบ่
ปลูกมา5 ปี
5-6 ปีแล้วบ่จักเห็นเตือนความทรงจำมาอยู่
โอ้โห
4-5 ปีที่แล้ว
โอ้ ครับผมวันนี้ราคาเป็นจังไดครับไอ้ที่ปลูกมานี่ครับ
ราคาก็มีขึ้นมีลงเลยครับมีขึ้นมีลง ช่วงขึ้นช่วงนี้ก็ ช่วงลงกำลังจะขยับขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้ มา 6-7 บาทแล้วครับ
ครับ
ช่วงมาหันลงไป5 บาทก็บ่ต่ำ5 บาทครับ
บ่ต่ำกว่า5
ลง
บาท
แม่นครับลงสุดก็5 บาทแต่ว่าตลาดเพิ่นจะอืด ตลาดเพิ่นจะบ่ค่อยซื้อหลายจังซี่นะครับ
ครับ
เป็นแนวนั้นของหลายกับตลาดน้อย
โอ้ล้นตลาดคือว่าเนาะไอ้เนาะ
ของแม่นครับของน้อยตลาดหลายนี่เริ่มจะน้อยแล้วครับน่าจะขุดแล้วแปลงนี้ก็จะขึ้นน่าจะ10 กว่าบาทแล้ว
ครับขายเบิดแปลงนี่น่าสิขึ้นนำก้นอยู่
แม่น น่าจะขึ้นนำแต่ว่ามีแปลงอื่นอยู่ครับแปลงอื่น
<laughs> ครับแต่ว่าไอ้ปลูกสำรองไว้หลายแปลง
สำรองไว้ แม่นครับ
มีขายทั้งปีอยู่บ่ครับไอ้
ทั้งปีครับว่าจะเฮ็ดให้ออกทั้งปีแหละ
โอ้เอาเป็นหยังคือมาเลือกปลูกมันหวานญี่ปุ่นครับเอาตอนแรก
มันก็ มัน ว่าอายุมันสั้นเนาะมันได้เร็ว3 เดือน อายุสั้นก็เลยเลือกปลูก ถึงราคามันก็ แพงกว่านะครับแพงกว่ามันสำปะหลังอยู่เนาะ
ครับ
2-3 เท่าตัว แล้วก็ แต่ว่ามันก็ดูแลยากแหน่นิดนึงครับสำหรับคนใหม่เนาะ อันนี้ผมปลูกมาโดนแล้วมีประสบการณ์มีหยังมันก็เฮ็ดง่ายครับผม
ครับ
ปานนั้นยังพลาดนะครับแปลงนี้นี่ ถือว่าหัวบ่ดี ผมพ่นยาคุมหญ้า
โอ้
พ่นยาคุมหญ้าบัดนี้ มันหลั่งครับ พ่นมื้อนี้มื้ออื่นปลูกเลยนะ
ครับ
มันก็เลย หลั่งอยู่3อาทิตย์เลยนี่ มันหลั่ง
อืมครับครับ
ละตายไปหลายต้นครับหลั่งก็คือบ่โตครับหัวบ่ใหญ่
ครับ
ปกติหัวมันจะปึดเลยเด้ ทิ่มไปเกือบครึ่งอะ
ป๊าดทิ่มไปเกือบครึ่ง
จากสิได้ประมาณไร่ละ4ตันก็สิเหลืออยู่ประมาณ2ตันกว่า
ครับผม ปกตินี่ผลผลิตไร่ละ4ตันบ่ครับ
4ตันครับ4ตัน5ตัน
โอ้นี่คืออ้ายฉีดยาฆ่าหญ้าไปก่อนบ่ครับตอนแรก
ยาคุม
ยาคุมหญ้า
ยาคุมมันสำปะหลัง
โอ้บัดนี้เอามาปลูกมันก็เลยแพ้ยา
แม่นเร็วโพดยาคุมนี่ต้องฉีดไว้ประมาณ5
โอ้
ถึง 7มื้อเลยจั่งมาปลูก
ครับครับ
แต่ว่ารู้แล้ว ลองเบิ่งแล้วแปลงใหม่คือฉีดไว้5มื้อถึงอาทิตย์หนึ่งมาปลูกบ่มีปัญหา
ครับผม
นะประสบการณ์ <laughs> เฮ็ดมาจนว่าก็พลาดครับ
ได้ประสบการณ์ <laughs> ครับ
ย่างไปพุ่นอยู่บ่
โอ้หัวงามแรงเนาะอ้ายเนาะเอาบัดนี้อ้ายครับ อ้ายปลูกมาหลายๆปีนี่เวลาที่มันราคาตกหรือว่าล้นตลาดนี่เฮ็ดจั่งใดครับ
ราคาตกก็ ดึงครับนี่คือช่วงว่างหันนี่ปกติ มันจะได้ขุด ตั้งแต่พู้นในวันที่4ที่5บางทีละดึงมาจนเกือบพอเดือน
ครับ
คือดึงถ่าราคา <laughs> ว่างหันเพิ่นอยู่5บาทนะอันนี้ขึ้นมา7บาทครับตอน
โอ้
ก็
ครับครับโอ้แสดงว่าอ่านราคาตลาดเป็นเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับกับ มันบ่แน่นอนนะครับเดี๋ยวนี้คิดว่าสิขึ้นแต่โดนล่ะแต่เดือนมิถุนามันก็บ่ขึ้น
ครับ
มันก็ขึ้นอยู่กับตลาดเลยเพราะว่า แต่ละปีก็บ่คือกัน แต่ละปีบ่คือกันเลยขึ้นลงกะว่าสิถูกก็บ่ถูกนี่ตอนนี้กะว่าสิได้10กว่าบาทก็บ่แม่น
ครับ
คือกัน
โอ้จาก5บาทนี่ขึ้นมา7บาทก็ถือว่าขึ้นอยู่เดะเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับก็ถือ
นี่ครับ
ว่าไคอยู่ครับ
โอ้หัวงามแรงผลผลิตนี่ตกประมาณไร่ละ4ตัน
แม่นครับคันหัวประมาณนี้ก็บ่ถึงนะครับเด้อ4ตันมันต้อง เต็มพิกัดกว่านี้
โอ้
ต้องมีแต่ นี่ครับนี่คันเงาน้อยๆบางเทื่อเงาน้อยๆก็บ่มีเห็นบ่นี่
ครับ
นี่เงาแบบนี้ก็ นี่คือพิษของยาคุมครับ
โอ
ผมฉีด้ยาคุมมันก็เห็นบ่สองเงาบ่ได้มา เงานี่ก็มาบ่งาม มางามอยู่พี่บาดนี้
ครับผม
นี่มันบ่เต็มอะนะบ่เต็มทุ่ง
เป็นผลกระทบมาจากยาคุมหญ้า
แม่นครับ
ครับ
ดีแต่ว่าปลูกที่ <laughs> ปลูก20เซน
ปลูก20เซนระยะ
มันก็เลยเหลือหลายเนี่ย
ครับ20คูณเท่าใดครับอ้าย
20คูณเมตรครับประมาณเมตร
20คูณเมตรเนาะครับเนาะ
ความกว้างประมาณเมตร
ครับ
ทางต้นมัน20
เอาบัดนี้เฉลี่ยผลผลิตต่อไร่ได้หลายปานใดครับอ้าย
เฉลี่ยแล้วก็2ตันขึ้นนะครับ
2ตันขึ้น
4ตัน5ตัน
โอ้
ก็ได้แล้วแต่ดิน
ตีต่ำๆตีต่ำๆนี่คือ2ตันโล
แม่นครับ
ละ5บาทนี่ตกเท่าใดครับอ้าย
คัน2ตันก็หมื่นเนาะ
ครับ
คัน2ตันนี่ คัน5บาทนี่ถือว่า อยู่ทุนเลยล่ะอยู่ทุนถึงขาดทุน
บ่ครับ
<laughs> สำหรับมือใหม่นะ สำหรับมือใหม่ มันต้อง ปลูกให้มันถึงราคาครับ10 บาท8 บาท10 บาทมันจั่งสิได้กำไรไป
ครับ
สำหรับมือใหม่เพราะว่ามือใหม่ซื้อหลายอย่างครับซื้อต้นพันธุ์ซื้อสายน้ำ บางคนก็เจาะฮอดน้ำใหม่ <laughs> ลงทุนหลาย
โอ
ค้รับ
ครับผม
ก็เลยว่าไผอยากปลูกก็คือ อยากแนะนำให้ปลูกให้มันถูกช่วงเลย ให้มันถูกช่วงราคาเลย
แต่ว่า ครับ ของอ้ายนี่มีต้นทุนอยู่แล้วยอดก็มีสายน้ำก็มี
แม่นครับผมก็เลยลงทุนบ่หลายก็มีแต่ค่าคนงาน
ครับ โอ้ แสดงว่าต้นทุนนี่เริ่มอยู่แล้ว
เริ่มอยู่แล้วครับเริ่มอยู่แล้วตอนนี้
ครับ เอาเฉลี่ยต้นทุนต่อไร่นี่สิได้ลงทุนหลายปานใดครับอ้ายเอาในช่วงแรก
คนใหม่เลยบ่
สำหรับมือใหม่ครับ
มือใหม่ยอดพันนี่ก็ จะอยู่ประมาณ 6,000 นะครับยอดพัน 6,000 สายน้ำหยด ก็น่าจะ1,000 กว่าบาทถ้าไผมีน้ำแล้ว มันก็จะมีพวกสารเคมีเข้ามาแน่ครับ สำหรับ ทุกอย่างนะครับเนาะเกษตรก็ต้องมีสารเคมีเข้ามาป้องกันแมลงนี่ครับ ให้มันบ่เป็นแมงนี่
ครับ
ครับ ก็นั่นละ
อันนี้เพราะว่าเป็นเชิงพาณิชย์ต้องมีเคมีเข้ามานำหน่อยเนาะ
แม่นครับก็สิอยู่ว่างหันครับบ่เกินหมื่น
ครับ
8,000 9,000 สำหรับมือใหม่
สำหรับมือใหม่ลงทุนเริ่ม1ไร่นี่ 8,000 9,000 เตรียมไว้เลย
แม่นครับเตรียม
นะครับเนาะคันราคามันตกอีหลีนี่กิโลละ5 บาท ขายได้2 ตันก็สิ10,000อยู่ทุน
แม่นครับแต่ว่าเราก็คิดว่าเฮ็ดให้มันได้หลายกว่าหั้น
ครับเฮ็ดให้มันราคาขึ้นกว่านั้นก็สิได้กำไรไป
แม่นครับคันเตรียมดินดีมันก็ น่าจะได้เกินหั้นอยู่แล้ว
ครับ
เตรียมดินดีๆใส่ขี้ไก่ใส่ปุ๋ยรองพื้นตอนแรก ส่วนมากคนจะบ่ค่อยมีทุนแต่ว่าอยากเฮ็ด ขี้ไก่ก็บ่ใส่ปุ๋ยก็บ่ใส่ครับเริ่มแรกก็คือ้บ่ขึ้นเลยเหลืองไปเลย
โอ ครับ
เป็นแนวนั้นบางคนก็ตั๋ว ว่าใส่แล้ว พอไปปลูกแล้วมันบ่งามนะครับมันเหลืองอยู่
ครับ
ทีหลังมันก็เลยว่าบ่ได้ใส่ตั๋วเพิ่นว่า
โอ
ตั๋วว่าใส่ครับมันบ่แม่นบางคน
้ ตัวว่าใส่ขี้ไก่
แม่นครับบางคนบ่มีทุน
ครับ ครับ
บ่มีทุนก็บ่อยากให้ปลูกครับเพราะว่าบางทีมันก็ มันบานปลายเนาะทุนเฮ็ดหยังก็สร้าง
ครับ
แมลงลงเราก็ต้องฉีดจั่งซี้
ครับ
ครับผม
คันทุนบ่ฮอดบางทีผลผลิตก็บ่ถึงเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ บางคนก็มีแต่ทุนเริ่มต้น ซื้อยอดพันธุ์ ไถอิหยังจั่งซี้ปลูกแล้ว ต่อไปบ่มีทุนซื้อยาซื้อปุ๋ยมาหยอดอีกจั่งซี้นะ
ครับ โอ้ นี่ค่ายอดพันธุ์ก็ตกไปไร่ละ6,000 บาทแล้ว เอ้าบัดนี้อ้ายมีพันธุ์จำหน่ายนำบ่ครับนี่
มีครับ
ครับ
มีตลอดปี
มีตลอดปี
แม่นครับ
เพราะว่าตอนนี้ปลูกทั้งหมดอยู่จักแปลงครับอ้าย
หลายอยู่ครับตอนนี้ 3-4 แปลง
ครับ
แต่ว่าแปลงบ่หลายแปลงนี่แหละมันใหญ่
แปลงนี้ใหญ่กว่าหมู่
แปลงพวกกันก็ 3-4 ไร่
10 ไร่เลยเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับสิแบ่งล็อกแล้วบัดนี้ บ่ใส่หมด
ครับ
ใส่แต่ละ5 ไร่ครับ
โอ้สิแบ่งปลูกให้มันหมุนเวียน
แม่นครับ
มีรองรับตลาดทั้งปี
แม่นครับให้มันออกเรื่อยๆออกหลายบางทีมัน ถึงช่วงมันมีราคาครับ มันก็ลำบากต้องดึง
ครับ
พอดึงเวลาแล้ว เราเอาแมงมาอยู่ เพราะว่า มันโดนแก่ไปแล้วมันเอาแมงบ่ค่อยอยู่ครับหัวใหญ่มันพ่นเนาะ
ครับ
นี่มันโผล่จากขี้ดินมาเนี่ย
โอ
มันก็เลยเอาแมงบ่อ้ยู่
ครับครับ
เป็นแนวนั้นนะ
แม่งก็สิเริ่มเข้า
แม่นครับ
เอานี่10 ไร่อ้ายเบิดค่าคนงานหลายบ่ครับนี่
เก็บบ่ครับหรือเริ่มต้นเลย
ทั้งเก็บทั้งเริ่มนะครับ
ปลูกนี่ก็10 ไร่นี่สิใช้คนงานอยู่ประมาณ2 มื้อ 2-3 มื้อ คนงานประมาณ10 คน
ครับ
3 มื้อซะ
มื้อละจักบาทครับเอาต่อคน
มื้อละ300ครับคนงาน
โอ้ มื้อละ300 มื้อละ3,000
แม่นครับ ครับผม
โอ้3 มื้อก็เบิดหลายเด้อเนาะอ้ายเนาะ10 ไร่เนาะ
หมดหลายครับผมค่ากินค่าอยากอีก
ครับผม
ก็นั่นแหละ ก็คือ แล้วก็มาเก็บอีก เก็บนี่10 ไร่ก็สิ ประมาณจักมื้อบุนี่เก็บนี่ประมาณ 4-5 มื้อครับ10 ไร่
ครับ
คันออกพร้อมกันหมดเด้ นี่ตัวนี้สิเฮ็ดขึ้นรถ10 ล้อ
โอ
บ่เคยเฮ็ดขึ้นเลยเด้เฮ็ดขึ้นแต่รถคอกธรรมดา
้ ครับ เก็บแล้วเขาก็มารับเลยบ่ครับอ้าย
แม่นครับมื้ออื่นครับมื้ออื่น
มื้ออื่นเขาก็สิมารับเนาะครับเนาะ
ขึ้นรถ เสียดายเนาะ บ่ได้มามื้อขึ้นรถ
บ่ได้มาเห็นเขายกขึ้นรถนะ <laughs> แต่ว่าหัวงามแรงครับอ้ายบัดนี้วิธีการเราเตรียมแปลงก่อนปลูกเฮ็ดจั่งใดแหน่ครับ
กะนั่นแหละครับอัน ที่ว่าละไถมันล้วนแล้วก็ ใส่ขี้ไก่ใส่ปุ๋ยครับต้องรองนะครับบ่รองบ่ได้เลย
โอ้ต้องรองพื้นด้วยขี้ไก่นำ
แม่นต้องมีขี้ไก่แกบประมาณ ขึ้นอยู่กับดินอีกครับเบิ่งดินอีกว่าดินงามบ่งาม ดินค่า pH สูงบ่นะ
ครับ
คันค่า pH สูงนี่คือดินแดงดินภูเขาไฟนี่ก็บ่ต้องใส่นะครับบ่ต้องใส่ขี้ไก่ใส่แต่ปุ๋ย
บ่ โอ
พอ้
ครับครับ
ต้องเบิ่งดินอีกครับ
ครับผม
ขี้ไก่ปุ๊บ
อู้หัวงามแรงส่ำพ้อเขาว่าขี้ไก่กินหัวเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับนี่อยู่นี่กองขี้ไก่นี่
<laughs> ครับ
เดี๋ยว แต่ว่า
เอาเฉลี่ยขี้ไก่จักตันครับต่อไร่
ประมาณ500 โลครับบ่เกิน500 โล
ครับ
ถึงดินสิบ่งาม เอาตัวดินบ่งามมาละ500 โลนะ
ครับ
ต่อไร่ คันดินงามก็คือลดลง ครับลดลงได้
โอ้ครับผม
ไก่นี่เฮ็ดให้หัวใหญ่ครับ
เฮ็ดให้หัวใหญ่เนาะอ้ายเนาะ
แม่น
บัดนี้ดินจั่งใดครับเหมาะกับการปลูกมันหวานครับอ้าย
ก็ได้ พันธุ์นี้น่าจะได้ทุกดินเลยครับ
ครับ
ตัวนี้มันเป็นดินหินเนาะ ดินหินปนดินปนทรายตัวนี้
ครับผมดินงามอยู่เด้อเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับดินงามครับกึ่ง
หินปูนทรายครับล้วนดีเทิงอาจสิเป็นนำใส่ขี้ไก่ไปนำเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับขี้ไก่เฮ็ดให้ดินร่วนแล้วก็
ครับ
เขาก็จะมีปลูกดินทรายแหน่นะครับ
ครับ
ดินทรายก็มี
ดินเหนียวถมใหม่ปลูกได้บ่ครับ
กะมันเป็นหัวยากเลยดินเหนียว
ครับ
เพราะมันแน่น ดินเหนียวมันแน่น
โอ้ คันดินเหนียวเหนียวบักจกสับลงนั่นติดขึ้นมานำนั่นบ่เป็นตาปลูก
แม่น ดินเหนียวก็แนะนำเอาแกบดำไปลง
ครับ
เฮ็ดให้ดินร่วน
ลงหลายๆปลูกให้มันร่วนก่อนเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
อ้ายมีวิธีการเลือกสายพันธุ์บ่ครับก่อนปลูกว่าเราเลือกพันธุ์ใดดี
ก็ขึ้นอยู่กับดินครับผมจะแนะนำว่า ดินแบบใดควรจะปลูกอิหยังนี่ล่ะ จะมีสีส้มสีม่วงเนาะที่เป็นมันตลาดทั่วไป สีส้มสีม่วงแล้วก็จะมีมันเหลือง เข้ามา
ครับ
อีกใครอยากปลูกมันเป็นมันตลาดบนครับมันเหลือง
มันเหลืองมันตลาดบน
แม่นครับมันชิวสวีท
ครับ ปัจจุบันนี้อ้ายปลูกสีหยังแหน่ครับ
โอ้หลายพันเลยครับเดี๋ยวนี้ ก็จะมี หลักๆมันจะมีสีส้มม่วงเหลือง แล้วก็สีขาว แต่มันก็แยกออกไปอีกว่าสีเหลืองมีจักอัน สีเหลืองก็มีชิวสวีทที่มีตอนนี้ชิวสวีท เหลืองมงกุฎครับที่มี
ครับ
สีขาวก็มีขาวออเรนทัล ขาวคุริโกกาเนะ แล้วก็ขาวซากุระไวที่มีตอนนี้
โอ้
ส้มก็มีส้มโอกินาวา ส้ม อันโนอิโมะ ครับม่วงก็มีม่วงไต้หวันม่วงหัวเพอร์สวีทประมาณ10สายพันธุ์ครับอยู่นี่
10กว่าสายพันธุ์
แม่นแต่ว่าพวก สีเหลืองสีขาวจะปลูกหน่อยๆ ปลูกขายในเน็ต หน่อยๆครับปลูกหลายบ่ได้มันบ่แม่นมันตลาด
โอ
ทั่วไปเราต้องใช้ความสามารถของเรา
้ ครับครับต้องหาวิธีขายเองแต่ว่าม่วนนี่ตลาดต้องการสูง
แม่นครับแม่น แม่นครับตัวนี้ปลูกหลายได้นะครับแต่ว่าแนะนำเด้อครับเด้อเน้นๆเลยว่า ให้ปลูกเป็นช่วงนะครับช่วงที่ผมแนะนำบ่แม่นมาปลูกช่วงมันแพงผมบ่แนะนำให้ปลูกนะครับส่วนมากคนจะอิหยังแพงก็อยากปลูกนะ เป็นแนวนี้คือช่วงปีใหม่คนจะปลูกหลาย ผมว่าบ่ว่าจะบ่รับทีมงานเขาก็อยากปลูกนะ
ครับ
ซึ่งมันไปขายช่วงมีนาเมษามัน ราคามันตกต่ำ
ครับ
แต่ว่าคนก็ไปพร้อมตอนนั้นพร้อมตอนปีใหม่แล้วเฮ็ดนาแล้วเฮ็ดหยังแล้วก็อยากปลูก
โอ้
มันได้ราคาต่ำมันก็สิบ่ได้ทุนครับตลาดก็หายากนะครับ
ครับ
ปีที่แล้วคือกันปีที่แล้วก็ โอ้ ก็ถิ่มทีมงานไปก็หลายอยู่เนาะ
ครับผมปลูกบ่ถูกยาม
ก็เว้าตรงๆนี่แหละแม่นครับปลูกบ่ถูกยามผมก็ว่า
เอาเพื่อคิดอยากปลูกนี่มาปรึกษาอ้ายก่อนได้บ่ครับ
แม่นครับโทรมาปรึกษาก่อนเลย
โทรมาปรึกษาได้
จั่งปลูก
ครับ
ช่วงใดที่ควรปลูกมีดินช่วงใดที่ควรปลูก บ่แม่นอยากปลูกตอนใดก็ปลูกครับมันราคามีขึ้นมีลงขึ้น3ลง3เลยครับ
ขึ้น3 ลง 3
จริงๆแล้วแม่น
หมายความว่าจั่งใดครับ
<laughs> เอา ขึ้น3ก็คือขึ้นช่วง นี่ครับมันจะขึ้นกรกฎานี่กรกฎาสิงหากันยานี่มันจะขึ้น แต่ก็ไปลงตุลาพฤศจิกาธันวามันจะลงอีกแล้วจะไปขึ้นปีใหม่
โอ้มันสลับกันขึ้นกันลงช่วง3 เดือน3 เดือน
แม่นสลับขึ้น 3ลง 3แม่น เราต้องกาให้ถูกจังซี่นะ
ครับ โอ้ เราต้องกะให้ถูกพร้อม
ครับ แม่นมันจะมักไปขึ้นช่วงคนปลูกบ่ได้
ครับ
นี่คือช่วงนี้ฝนตกสุกๆหม้องใดก็บ่ได้ปลูกนี่ล่ะมันจะเริ่มขาดละมันจะไปมีราคาอีก 2-3 เดือนนะมันจะมีราคาอีก
ครับ
เป็นแนวนะ <laughs>
เอาขอเบอร์โทรหน่อยครับอ้าย
ก็095ครับ
095
042 8321
042 8321
ครับเบอร์เก่าเบอร์เดิม
เบาคัมภีร์โมเดลครับไร่สวนสามพ่อคัมภีร์โมเดลครับ
ครับผม
ปลูก
โทรมาถามก่อนได้ครับ
ครับมันหวานญี่ปุ่นเอาที่อ้ายว่าปลูกยากนี่ปัญหาหลักๆที่เราเจอตอนปลูกมันสิมีจั่งใดแหน่ครับ
ปัญหาหลักๆก็นี่ครับเป็นแมงนะครับเด้อ
ครับ เป็นแมงนะครับเนาะ
แม่นครับ
โอ้หัวขี้เหร่า
หัวขี้เหลานี่แหละเพิ่นเอื้อนี่
มันเกิดจากหยังครับนี่
แมงขี้เหลาครับก็เอิ้นด้วงงวงมันเทศตัวนี้
โอ้
เป็นศัตรูตัวนี้โดยเฉพาะเลย
ครับ
เอาได้บ่เป็นก็ดี
โอ้หัวบักใหญ่ครับพี่น้อง
ก็โลครับหัวซ้ำนี่ก็โล
โอ้โห
อันมันจะขึ้นสูงสุด 15-16 บาทเลยครับมัน
ครับ
ตัวนี้ตัว7 บาทนี่ถือว่าราคาต่ำอยู่5-6 บาท7 บาทถือว่าราคาต่ำ
อืม ครับครับ
มันจะขึ้นช่วงจังน้อยแหละครับเดือนกรกฎาคมนี่ขึ้นสูงสุดเลย15 16มีช่วงขึ้นช่วงลงครับจังให้โทรมาถามก่อน
ครับ ครับผมปรึกษาก่อนปลูกหน่อยเนาะ
ใครสิปลูกแม่นปรึกษาก่อนเลยครับผมจะบอกช่วงใดควรปลูกนะมันจังสิบ่ได้ขาดทุนครับผมมันลงทุนหลาย
ครับ อืม ครับ
กับแม่งเลยล่ะครับอย่างเดียวนี่แหละแม่ง
ป้องกันหรือแก้ปัญหาแมงจั่งใดครับอ้าย
ก็มียาครับยาเคมีเนาะ
ครับ
ครับเราก็เว้าบ่ได้จังถามเอาตัวนั้นครับ
ครับจั่งมาถามหมอหลังไมค์ครับ <laughs>
แม่นครับ ทีหลังครับตัวนั้น
ครับผมโอ้ปัญหาหลักๆคือแมง
แม่นครับเอาตัวนี้อยู่ก็อยู่
ครับบัดนี้การให้ปุ๋ยเด้ครับอ้ายดูแลให้ปุ๋ยครับเอ้า
ก็ให้ปุ๋ยตอนนี้ผมจะห้องเทื่อเดียวแต่แรก ครับสำหรับดินงามแล้วนะอันนี้คือบ่ได้ใส่ปุ๋ยอีกครับของผม
บ่ครับ
แม่นห้องเทื่อเดียว ผมจะหยอดไปน้ำนี่นะตอนขึ้นร่องมีเครื่องหยอดแม่นบ่
ครับครับ
ก็หยอดไปเลยก็ตกไร่ละบ่ถึงกระสอบครับผมเฮ็ดเครื่องหยอด
อืม
ไร่ละบ่ถึงสอบ
ครับ
แต่ผมจะใส่เป็นสูตร13 13 21นะสูตรลงหัวนิดๆแล้วก็ผมมีขี้ไก่ห้องแต่แรกแล้ว
ครับ อืม
ขี้ไก่นี่10 11ไร่นี่ผมใส่อยู่ เครื่องรถ10ล้อ
เครื่องรถ10ล้อ
5 ตัน
5ตันเนาะอ้ายเนาะ
5 ตัน
โอ้ผมนึกว่าแม่นได้มาใส่ปุ๋ยซุเดือนหรือว่าจั่งใด
บ่ครับบ่
ใส่ปุ๋ยเทื่อเดียวแล้ว
แม่นผมจะพ่นเป็นฮอร์โมนเอา
ครับ
ตอนเราพ่นยาฆ่าแมลง จะผสมฮอร์โมนเข้าไปนำกันเลยฮอร์โมนพวกบิ๊กหัวใหญ่มันหัวใหญ่พวกนั้น
โอ
มันสำปะห้ลังนะครับใส่นำกันได้ตัวนั้นล่ะ
บัดนี้พ่น จักเทื่อครับเอ้า
ก็ประมาณ10มื้อแล้วแต่ครับ <laughs> แล้วแต่จังหวะ7 ถึง 10 วันนั่นล่ะเพิ่นบอกแต่ว่า
7 ถึง 10 วัน
มันก็บ่ได้เป๊ะครับบางทีก็20มื้อจั่งพ่นก็มี
ครับ
ครับ
โอ้บัดนี้การให้น้ำเด้ครับ
น้ำนี่ก็เบิ่งสภาพอากาศครับผม เบิ่งสภาพอากาศถ้าหน้าแล้งก็ เกือบทุกมื้อ
โอ้
2 มื้อเทื่อ3 มื้อเทื่อก็แล้วแต่
ครับ
แรกๆเราให้ดูครับ ช่วงเราปลูกแรกๆแต่ว่าให้นิดเดียว15นาที20นาทีช่วงแรก บัดนี้ช่วงมัน ใบมันคุ้มแล้วเราก็ ให้เว้นออกไป2มื้อ3มื้อจั่งให้เพราะว่ามันมีความชุ่มใบมันปกไปปกคลุมไว้
ครับ
เป็นแนวนั้น
โอ
ครับมันก็ขึ้นอยู่กับมันอยู่ในวิธีการครับตัวนั้นวิธีการดูแลรักษา
้ ครับครับครับ
ครับผมมันเป็นเบื้องหลัง
อันนี้สนใจก็มาพูดคุยได้เด้อพี่น้องครับเพื่ออยากปลูก
มาถามก่อนครับมาถามก่อน
ครับผม
<coughs>
เพื่อว่าอยาก หาแนวเฮ็ดเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
เอาเพื่ออยากเอาไปปลูกไว้ถ้ากินนี่จักยอดมันน้อยๆนี่ขายอยู่บ่ครับอ้าย
ขายครับขาย
ครับเริ่มต้นที่เท่าใดครับเอ้า
ก็ 50ยอดขึ้นพู้นล่ะแต่ว่า
50
ค่าส่งแพงนะครับเด้อ
<laughs>
50ยอด100ยอดก็ขายครับมีหลายสายพันธุ์นะครับเด้อ
ครับ
เอาหวานๆเจี๊ยบก็มี
พันธุ์ใดหวานกว่าหมู่ครับเอ้า
ก็เป็นมันเหลืองครับที่หวาน หวานที่สุดก็คือมันเหลืองแล้วก็มามันขาว มันส้มนี่แหละ
ครับ
หวานกะมันม่วงก็บ่ค่อยหวานกว่าหมู่บ่ค่อยหวานปานใดแต่ว่าเพิ่นมีประโยชน์มันม่วง
อืมครับอิหยังสีม่วงมันประโยชน์หลายเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
เอาราคาพันธุ์หวานๆแซ่บๆกว่าหมู่นี่50ยอดเอาขั้นต่ำนี่หลายปานใดครับรวมส่ง
หวานๆ มันยอดละ3 บาทครับตัวนั้น
ตัวนั้นแพง
ซิลสวีทแพง
ยอดละ3บาท
แม่นยอด
50ยอด150บาท
แม่นครับแม่นก็สิบวกค่าส่งอีก นั่นล่ะ
ครับ
10 บาท
ค่าส่งอีก50บาท
บ่ฮู้ว่าเท่าใดเด้อครับเด้อเดี๋ยวนี้เรทมัน เรทราคาเท่าใดบุนี่
ครับผม
มานี่ล่ะครับ50 60นี่ล่ะกล่องใส่
ครับค่าส่งประมาณบ่เกิน70ครับเนาะอ้ายเนาะ
แม่นกล่องใส่เอสพัดนะครับ
ครับผม
เพราะยอดมัน
กล่องไซส์เล็ก
มันก็ใหญ่เนาะเราตัดไปก็40เซนจังซี้
ครับ
ใส่กล่อง
โอ้แสดงว่าได้เวลารับเงินแล้ว เก็บผลผลิต <laughs> หลายแรงครับโอ้อันนี้ช่วงราคายังว่าอยู่7บาทนี่ถือว่าพึงพอใจบ่ครับอ้ายเอ้า
แม่นครับ ก็สำหรับผมคนเก่าก็พอใจอยู่ครับพอใจอยู่แต่ว่า
ครับ
มาบ่พอใจหม้องมันพลาดครับนี่
อืม
ปกติจะบ่พลาดแนวนี้นะครับ
ครับ
เพิ่นจะงามทุกต้นเลย
ครับผม
อันนี้คือขาดไปเกือบครึ่งต่อครึ่งนะครับแต่ว่าน่าจะได้อยู่2 ตันกว่าอยู่ครับหา3 ตันอยู่หา3
ต่อไร่
ตันอยู่ตัวไร
ไปหา3 ตัน
คันบ่พลาดนี่สิไปหา5 ตัน
โอ้
มันนี่
คันไปพลาดคือสิว่า
แม่นครับ
ได้เป็นอะไรหลายแรงเนาะอ้ายเนาะ
คันหัวแนวนี่คักเลยครับนี่คันสู้เหงานี่
ครับแต่ว่าตอนนี้นี่เริ่มอยู่ตัวแล้วสายน้ำก็มียอดก็มี
แม่นครับ แม่นก็เลย บ่ได้ลงทุนหลายครับ
บ่ได้ลงทุนหลายหน่อยเนาะ
ครับ
เทิงดินก็เริ่มงามแล้วครับใส่ขี้ไก่ซุปี
ครับผม
เอาอ้ายครับบัดสุดท้ายนี่เพื่อพี่น้องเราอยากปลูกอ้ายมีหยังสิฝากหาหรือแนะนำบ่ครับเอ้า
ก็ ไผอยากปลูกนะครับเนาะเบิ่งก็เบิ่ง ดินเจ้าของ ครับดินเจ้าของโทรมาปรึกษาก่อนก็ได้ว่าดินเป็นแบบใดแบบใดครับ บ่แม่นว่าสิปลูกได้หมดนะครับ
ครับ
บางดินผมก็บ่แนะนำให้ปลูกเลย ก็โทรมาถามก่อนได้ก็หนึ่งแล้วก็ครับดินพร้อมน้ำพร้อม มีทุนนะครับ มีทุนเริ่มต้นทุนสำรองนำ ครับ นั่นล่ะครับ
ครับ มีทุนเริ่มต้นทุนสำรองนี่สำคัญหน่อยเนาะ
แม่นครับกับพร้อม
คันแม่นทุนน้อยก็อย่าไปปลูกหลายพี่น้องครับเอาส่ำไหวก่อน
แม่นเอาซ้ำไหวก็ได้ครับไร่หนึ่ง
ครับ
2 ไร่
แม่นว่าอยากได้หลายๆปลูกไปแล้วทุนบ่มีสุดท้ายนี่ยอดเหลืองเออเห่ออยู่หัวก็ว่ามันหัก <laughs>
แม่น แม่นครับ มันกับปัญหามาหลายอย่างครับพวกแมลงพวกหยังนำแน่
ครับ
ครับถ้ามัน วัชพืชเฮาเฮ็ดบ่เป็นเริ่มแรกปลูกขึ้นวัชพืชเกิดเฮาก็ต้องเอาคนมาถอนจังซี่นะ มันก็มีทุนบานปลายเข้าไปอีกแนวนี้
โอ้
แม่นครับ
ครับผม
<laughs> ก็โทรมาปรึกษาครับง่ายๆครับเบอร์โทรที่ให้ไว้ครับ
ครับผมโทรมาปรึกษาได้หรือว่า Facebook เราจะขึ้นไว้ให้หน้าจอให้พี่น้องเฮาครับหรือว่าพี่น้องอยากสั่งพันธุ์หวานๆไปปลูกไว้ถ้ากิน
แม่น
ก็เดี๋ยวจะขึ้น Facebook ไว้ให้หน้าจอให้ทักมาหาอ้ายได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
โอเคแล้วครับอ้ายครับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆที่มาให้ความรู้แล้วก็พานั่งเยี่ยมชมแปลงครับอ้ายขอบคุณหลายๆครับ
ได้นั่งเอาเนาะ
<laughs> นั่งเอา <laughs> พื้นที่กว้างแฮงครับย่างบ่ทั่วครับพุ่นน่ะ อ่อนซ้อนผลผลิตโอเคแล้วครับพี่น้องครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม
ดังอยู่บ่ล่ะของ บ่ได้ลองเลย